สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi
อืม อืมมันนี่
มาดูคุณปู่เล่นกับแมวครับ
หมดหมดจุลอนนะ
ยามว่างๆไม่มีลูกหลานอยู่ใกล้ก็เล่นกับแมว
เก็บหัวโป๊กก้อยนะ โป๊กไปดิ
แมวชื่อผักบุ้งครับ
น้อย
มาดูกันเพลินๆครับคลิปนี้ดูคุณปู่เล่นกับแมว
อืม อืมต่อไป อืม ต่อไป ก็ปล่อยตัดหางปล่อยแล้วเรามึงนี่ พันแพรอน้ำซะแล้ว อืม
ดูกันเพลินๆครับคุณปู่เล่นกับแมว ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ